ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนอก channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะผมก็จะพามาดูกล้วยป่านะครับสองต้นนะครับที่ผมเอาจากหน่อนะมาปลูกนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นกล้วยป่าธรรมดานะครับไม่ใช่กล้วยป่าด่างนะครับเพราะว่า ลายแดงๆที่เราเห็นตัวนี้นะครับเป็นลายน้ำหมากของกล้วยป่านะครับพอ โตสักพักหนึ่งก็จะหายไปนะครับเนี่ยแต่ว่าตอนที่เป็นต้นเล็กๆแบบนี้ก็จะมี ลายน้ำหมากแดงๆแบบนี้นะครับทุกต้นเลยนะครับสำหรับกล้วยป่าด่างนะครับเนี่ยกล้วยป่านะครับแต่ว่าไม่ด่างนะครับ ถ้าด่างต้องเป็นสีขาวๆหรือว่าสีแดงๆอมชมพูนะครับ แต่ว่าสำหรับสองต้นนี้ไม่ด่างนะผมก็เอามาลงกระถางนะปลูกไว้สวยๆนะครับให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับแล้วก็ จะมาบอกวิธีการดูแลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะมาบอกวิธีการดูแลรักษายังไงให้ กล้วยนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับกระถางเล็กๆแต่ว่า กล้วยก็ยังสวยเลยนะครับ นี่ครับก่อนอื่นนะผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับน้ำยาเร่งรากนะครับในการรด อาทิตย์ละครั้งนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะผสมน้ำรดเพื่อที่จะให้รากนะครับ แข็งแรงนะครับแล้วก็โตไวนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะครับ ตัวนี้สามารถทำเองได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้รด ทุกวันเลยนะผม ทุกวันเลยก็ได้นะครับตัวนี้นะครับจะรดเฉพาะช่วงเช้าๆนะครับ รดให้โดนใบแล้วก็ให้ซึมลงไปในดินนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ก็จะใช้รดควบคู่กับ น้ำยาเร่งรากนะครับสองอย่างนะครับผมนี่ครับจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับสำหรับ การรดกล้วยของผมนะครับเนี่ยก็ เป็นกล้วยป่าธรรมดานะครับไม่ใช่กล้วยด่างนะครับตัวนี้นะครับ เห็นบางคนนะครับเอามาหลอกขายกันเต็มเลยนะครับว่าเป็นกล้วยด่างนะครับบางคนก็ มือใหม่นะครับก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่า กล้วยชนิดนี้นะครับเป็นกล้วยธรรมดานะครับเป็นลายน้ำหมากนะครับ เดี๋ยวพอโตไปก็จะหายแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวนผักอยู่หลังบ้านผมนะครับเนี่ยก็จะมีหลายชนิดเลยนะครับมะเขือเทศก็มีนะครับปลูกใส่กระถางไว้นะครับตัวนี้ ก็ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับอยากปลูกใส่กระถางนะครับไว้กินนะครับผม ก็ปลูกเหมือนผมได้นะครับเนี่ยกระถางก็ประมาณนี้เล็กๆนะครับ กระถางแค่นี้ก็สามารถ ปลูกจนเป็นลูกเป็นดอกได้นะครับเนี่ย ก็จะมีกล้วยด้วยนะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นบอนดำแบ็กเมจิกนะครับผมเนี่ยครับ แบ็กเมจิกเนี่ยขนาดต้นเดียวกันนะครับบางต้นก็ ไม่ดำนะครับบางต้นก็ดำนะครับเนี่ยครับ ต้นหนึ่งใบดำอีกต้นหนึ่งใบเขียวอันนี้ผมก็ได้มาฟรีๆนะครับสองต้นนี้ครับเนี่ยครับ ปลูกใส่กระถางที่ มีน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับสำหรับ Black Magic สองต้นนี้ครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนมันมีไหลนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับ บอนตัวนี้นะครับ Black Magic ของเรานะครับ นี่ครับสองต้น ต้นเดียวกันแต่ว่าต้นหนึ่งใบหนึ่งดำอีกใบหนึ่งไม่ดำนะครับสำหรับ Black Magic ที่สำคัญหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของดินนะครับ หลายคน หลายคนยังไม่รู้เรื่องของดินนะครับ คือดินนะครับที่เราจะใช้นะครับ เราจะ ผสมนะครับ ดินอะไรก็ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ดินปลูกใบก้ามปูหรือว่า ขี้วัวนะครับ ได้หมดนะครับ แต่ว่าต้องเอามาผสมกับดินธรรมดานะครับ เราจะไม่ ใช้ดินปลูกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ดินปลูกอย่างเดียวนะครับ มันจะทำให้กล้วยนะครับเค็มตายนะครับ ผมเห็นหลายคนนะครับทำ กล้วยเล็กๆนะครับ ตายหมดเลยนะครับ กล้วยที่เพิ่งได้มานะครับ แล้วไปปลูกใส่ดินปลูกนะครับ แล้วไม่ผสมดินธรรมดาเลยนะครับ เนี่ยครับทำให้ดินมันทำให้กล้วยมันตายนะครับ เนี่ย ดินอยู่หลังบ้านก็ของผมก็จะมีประมาณนี้เป็นดินเนี่ยมีหินด้วยนะครับ เนี่ยผมก็ผสมกับตัวนี้เป็นดินแกลบดำนะครับ แล้วก็ดิน ธรรมดานะครับ อย่างละห้าสิบนะครับ ครึ่งๆเลยนะครับผมเนี่ยครับ ก็สวยงามนะครับกล้วยนะครับ ก็ไม่เห็นมีใบไหนตายสักใบเลยนะครับเนี่ยครับ ก็จะใช้บัวรดน้ำขนาดเล็กนะครับรดผสมกับจุลินทรีย์รดเกือบทุกวันเลยนะครับผมเนี่ยครับ กล้วยก็ถือว่าโตดีนะครับผมเนี่ย สำหรับน้ำจุลินทรีย์ นะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำเองง่ายๆนะครับ ในช่องผมก็มีวิธีทำอยู่นะครับทำง่ายๆนะครับเนี่ยครับ ใบแต่ละใบ ไม่มีใบไหนที่ไหม้เลยนะครับ เอาวิธีการนะครับสำหรับกล้วยนะผมก็เอาไว้ในที่แดดรำไรก็ได้นะครับ ต้นประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้โดนแดดจัดก็ได้นะครับ หรือว่าให้โดนเฉพาะช่วงเช้าๆนะครับ ประมาณสักเช้าๆไปถึงประมาณสักสิบโมงนะครับ ให้โดนแดดประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ ไม่จำเป็นต้องให้โดนแล้วนะครับผมนี่ครับ อีกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากให้กล้วยโตไวนะครับ ผมจะบอกวิธีนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับให้ เอฟ ซี นะครับ ตัดใบข้างล่างทิ้งนะครับเนี่ยครับตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดใบข้างล่างออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับรอยที่ผมตัดนะครับ ก็จะให้เหลือไว้ประมาณ ห้าถึงหก ใบนะครับ ห้าใบขึ้นไปนะครับ มันจะทำให้กล้วยนะครับโตไวนะครับ กล้วยมันก็จะโตไวนะครับ พอมันโตไวปุ๊บมันก็จะมีหน่อไวนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ตัดทั้งสองต้นเลยนะครับเนี่ยครับต้นนี้ก็ตัดเหมือนกันนะครับ ตัดใบข้างล่างทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าเหลือใบเยอะนะครับ เดี๋ยวลำต้นมันจะไปเลี้ยงใบนะครับ พอมันไปเลี้ยงใบเยอะต้นมันก็จะไม่สูงครับ มันจะไม่โตนะครับผมเนี่ยครับ มันจะทำให้ต้นนะครับแคะแกนนะครับผมเนี่ยครับ อีกอย่างครับ พวกวัชพืชพวกนี้นะครับ ก็ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถอนทิ้งก็ได้นะครับ นี่ครับวัชพืชเล็กๆนะครับ ให้มัน คุมดินไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันแห้งเกินไปนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะไม่ใช้เคมีเลยนะครับสำหรับกล้วยนะครับ มีคนแนะนำผมมานะครับว่า ผมไปใช้ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับรดมันเลยทำให้ กล้วยไม่ด่างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าการใส่ปุ๋ยเยอะทำให้กล้วยไม่ด่างนะครับ เนี่ยอันนี้ ก็ต้องลองไปศึกษากันดูนะครับสำหรับใครที่เล่นกล้วยด่างนะครับ ส่วนตัวก็มีประมาณนี้นะครับกล้วย เป็นกล้วยป่าที่เพาะเมล็ดมาแล้วก็จนมีหน่อนะครับ มีหน่อมาก็ไม่ด่างนะครับ ถ้าใครจะเล่นก็ศึกษาดีๆนะครับ กระแสกล้วยด่างนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศอยู่หลังบ้านนะครับ ใช้แค่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับในการรดนะครับ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับผม เนี่ยครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ปลูกใส่กระถางแค่นี้นะครับผม เนี่ยครับ ก็จะมีพริกด้วยนะครับ พริกก็จะเป็นพริกเอาไว้กินนะครับในครัวเรือนนะครับ เนี่ยครับ พื้นที่น้อยๆนะครับ ใช้สอยให้ประหยัดเลยนะครับผม เนี่ยครับ ปลูกใส่กระถางนะครับ ตัวนี้ไอเดียตัวนี้น่าจะใช้ได้ในการที่อยู่ห้องแบบคอนโดนะครับ ใครที่อยู่คอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็สามารถปลูกใส่กระถางแล้วก็ปลูกไว้หลังบ้านได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ปลูกผักสวนครัวไว้แบบนี้นะครับ เอาไว้ใช้ไว้กินตอนที่ว่าทำกับข้าวนะครับผม เนี่ยครับ เพราะว่าผักช่วงนี้ก็ราคาแพงนะครับผม เนี่ยครับ ก็ปลูกได้ทุกอย่างเลยนะครับ ปลูกแล้วก็ทำปุ๋ยหมักรดเองนะผม เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพกล้วยของเรานะครับ สองต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า พอมันโตมานะครับ ใบมันจะหายแดงไหมนะครับ เนี่ยครับ ลายแดงน้ำหมากแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนมันโตนะครับ ว่ามันจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางการทำเกษตรทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวองค์ความรู้ต่างๆเดี๋ยวผมก็จะเอามาเสนอในช่องนี้นะครับผม ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเกษตรบ้านนอก channel ด้วยนะครับ เนี่ยก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ หกพัน sub นะครับ หกพันสองร้อย sub ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม